กว่า 1 ปีหลังการขุดค้นทางโบราณคดีที่สุสานอู่หวังตุน
据专家介绍，现在已经确认武王墩大墓的墓主为楚国考烈王许王，
มณฑลอานฮุย นักโบราณคดีเปิดเผยว่าการค้นพบครั้งนี้ช่วยฉายภาพวิถีชีวิต
年龄约50 岁以上，身高约为1.64 米。这位楚王有着怎样的生活习惯呢？
ความเชื่อด้านการเสี่ยงทายรวมถึงรสนิยมด้านสถาปัตยกรรมยุครัฐฉู่โบราณ
有比较好的鼎石保存下来的，基本都是那带盖的。
ซึ่งมีอายุย้อนกลับไปกว่า
虽然它要水漏进去了，但是
2,200 ปี
不会说发生和外面的器物大规模的置换。
สุสานอู่หวังตุนตั้งอยู่ในเมืองหวยหนาน
这件红木口过牛牛青花鼎，
ได้รับการยืนยันว่าเป็นสุสานของรัฐฉู่
花纹在武王墩青铜器群中属于上乘之作。
ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบ ผู้ครอบครองสุสานคือกษัตริย์เกาลี่แห่งรัฐฉู่ในยุครณรัฐ
出土前鼎盖基本原位，完整性、密闭性良好。
ซึ่งสิ้นพระชนม์เมื่อมีพระชนมายุกว่า 50 ปี
从鼎内，考古专家提取了动植物遗存。
หนึ่งในโบราณวัตถุที่โดดเด่นที่สุดจากสุสานแห่งนี้
综合来看，武王墩铜鼎内动物遗存有黄牛、
คือภาชนะสำริดติ่งหรือหม้อสามขา
猪、羊、
ซึ่งใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา
以及鼹鼠、雉鸽、鸭鸽等。
โดยหลายใบยังคงสภาพสมบูรณ์อย่างน่าทึ่ง
植物遗存则有梅子、栗子、
สมาชิกทีมขุดค้นสุสานอู่หวังตุนระบุว่า
李子、甜瓜子、
พบหม้อสำริดสามขาจำนวนมากที่ฝาปิดสมบูรณ์
姜、枣等。这些对种配而调。
ภายในภาชนะเหล่านี้ นักโบราณคดียังพบเศษซากอาหารซึ่งถือเป็นหลักฐานที่ทำให้เข้าใจพฤติกรรมการบริโภค
大量的东西也应该是反映了日常生活层面的内容。通过这些工作呢，能够弥补一些史料上记载的不足。
และอาหารการกินในยุคนั้น ขณะที่หัวหน้าทีมขุดค้นระบุว่าโบราณวัตถุจำนวนมากสะท้อนชีวิตประจำวันของผู้คนในยุครัฐฉู่
此外，在武王墩大墓1万多件出土文物中，还有一批完全超出考古队预期的占卜产物。
และช่วยเติมเต็มช่องว่างสำคัญของบันทึกทางประวัติศาสตร์
与殷墟
จนถึงขณะนี้นักโบราณคดีพบวัตถุโบราณจากสุสานอู่หวังตุนกว่าหมื่นชิ้น
武王墩土甲上刻字，这就给探寻为什么占卜、
และหนึ่งในการค้นพบที่สร้างความประหลาดใจอย่างยิ่ง
占卜的具体程序是什么留下了新的待解谜。
คือแผ่นกระดองเต่าจำนวนมาก
不过，少量陶鼎上残留着肉眼几乎观测不到的文牍，
ซึ่งใช้สำหรับการเสี่ยงทายในสมัยโบราณ ด้วยเทคโนโลยีถ่ายภาพอินฟราเรดขั้นสูง
经发现认为
นักวิจัยสามารถตรวจพบร่องรอยตัวอักษรจางๆ บนแผ่นกระดองบางชิ้น ซึ่งระบุได้ว่าเป็นคำว่าฉางหลิง
在楚墓里边曾经发现过一批竹简，
นักโบราณคดีอธิบายว่าในอดีตเคยมีการค้นพบแผ่นไม้ไผ่จากสุสานยุครัฐฉู่
记载了他们占卜用龟的名字叫长林，
ซึ่งบันทึกชื่อแผ่นกระดองเต่าสำหรับการเสี่ยงทาย
但是他那里没有发现实物。
对于战国时期的这个楚国的占卜制度而言，
ว่าฉางหลิง แต่ไม่เคยพบวัตถุจริงมาก่อน การค้นพบครั้งนี้จึงช่วยเชื่อมโยงหลักฐานทางเอกสารกับวัตถุโบราณได้อย่างเป็นรูปธรรม
这个填补空白期的发现。
ขณะที่สมาชิกอีกคนระบุว่าการค้นพบนี้ช่วยเติมเต็มความเข้าใจเกี่ยวกับพิธีกรรมการเสี่ยงทายของรัฐฉู่
武王墩铜牛墩首饰还出土了22 件极为罕见的花斑石石器。
因为里边
โบราณ
武王墩
อีกหนึ่งการค้นพบสำคัญอยู่ที่ห้องด้านตะวันออกของสุสาน
件极为罕见的花斑石器。
ซึ่งพบโบราณวัตถุหินลายจุดกว่า 20 ชิ้น
含了很多
งานหัตถศิลป์เหล่านี้แสดงถึงความประณีตรวมถึงรสนิยมด้านความงาม
千余年后，花斑石
第一次发现，
ของชนชั้นสูงในยุคนั้น
这个背后，
น่าสนใจว่ากว่าพันปีต่อมา
因为是第一次发现，所以它这个背后蕴含的那研究。
ในสมัยราชวงศ์หมิงและชิง หินลายจุดกลับมาเป็นวัสดุหรูหราในงานสถาปัตยกรรมราชสำนัก
在明清两代又成为皇家建筑的奢华材料，
โดยถูกนำไปประดับตกแต่งพระราชวังหลายแห่ง
可建成多座宫殿。
นักโบราณคดีกล่าวทิ้งท้ายว่าหลังจาก
我们还要做深，花工夫做深。
一批花斑石装饰，
นี้จะมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจความหมายและบทบาทของวัสดุนี้อย่างรอบด้านยิ่งขึ้น
原为和珅住所的恭王府西静斋就以花斑石铺地，这也成为和珅的僭越罪状之一。